เรารอเพื่อนแป๊บหนึ่งดีกว่านะคะ วันนี้เหมือนเดิมมีมีเพลงให้เด็กๆฟังด้วย อ่าฮัสซันฮัสซันสวัสดีครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะเด็กๆ พรุ่งนี้ เฮ้ยขวัญเอาไปไว้ไหนอะ พรุ่งนี้เราจะใช้ใบงานอันนี้กันนะคะ เด็กๆเห็นไหม เด็กๆหาเตรียมไว้เลยนะ พรุ่งนี้เราจะใช้ใบงานนี้นะคะ
กินค่ะ
พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะ
ตอนคิดกับวิ่งเล่น
พี่ครู
แต่พี่เขายัง
มีผู้เพื่อนเรียก
อะไรคะ
ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลเพื่อนบอมี
อ่าโอเค ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำด้วยกันนะ เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าวเด็กๆ ใครพร้อมเรียนแล้วบ้าง ดูซิใครพร้อมเรียนแล้วบ้าง อ๋อ อ๋อยังมีเพื่อนเข้ามาอยู่ ให้คนนี้
ผู้จานไม่มีมือ
มือเดียวก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนะ เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาคือใครเอ่ยขวนเนี่ยมองหน้าไม่ชัด ตึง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  ห้องขวนแน่เลย โว้วโว้วโว้ว ใครคะที่เพิ่งเข้ามาเอ่ย น้องนายเหรอคะ หรือใครเอ่ย หนูเปิดไมค์ด้วยลูก ใครคะที่เพิ่งเข้ามา ที่เพิ่งเข้ามาคือใครเอ่ย เอ้า ไม่ได้เปิดไมค์ ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันดีกว่า
บวรวิทย์ครับ
อะไรนะคะ
บวรวิทย์ครับ
อ๋อบวรวิทย์ แหม ครูหวานก็จำไม่ได้เพราะว่า มา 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 มาหายหาย เดี๋ยวครูหวานแชร์หน้าจอเราจะเริ่มเรียนกันแล้วนะ เราจะเริ่มเรียนกันแล้วนะคะ ตึง อ่า เอ๊ะ หน้าจอมาหรือยัง มา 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 โอเค หน้าจอมาแล้ว เอ๊ะ เด็กๆ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้มันจะมีวันหยุดต่อเนื่องอยู่สามวัน เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ รู้ไหมทำไมเราถึงหยุดคะ รู้ไหมเอ่ย
หยุดวันพ่อบอก วันพ่อ
หยุดวันพ่อค่ะ
หยุดวันพ่อนะคะ
วันพ่อ ค่ะ
หยุดวันพ่อ เอ๊ะ แล้ววันพ่อ วันพ่อแห่งชาติใช่ไหมเอ่ย
วันพ่อ
อ้าว ทำไมสไลด์ขวดมันไม่ไปอ่ะ
มันเขาไม่
วันพ่อ
อ่า วันพ่อ วันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ ใครรู้บ้าง
วันที่ห้าวันที่ห้าค่ะ
วันที่
ขอพูดนะ
ห้า ธันวา
วันที่ห้า
ธันวา
อ่ะ เอาครูหวานสไลด์ไม่ไป
ห้าธันวา
วันที่ห้าธันวาคมนะคะเด็ก
อายุ ครูครับ
วัน คะ
ไอเนี่ยวันที่ห้าหนูจะไปทะเลป่ะครับ
อ๋อวันที่ห้าหนูจะไปทะเลเพราะว่ามันเป็นวันหยุดไงพอเป็นวันหยุดปุ๊บคุณพ่อคุณแม่ก็หลายๆคนก็ไม่ได้ทำงานเราก็สามารถไปเที่ยวได้นะคะ อ่ะ
ไหน
นอกจากวันที่
หนูไปสามวัน
อ่ะวันที่ห้าธันวาใครรู้บ้างใครรู้บ้างว่าทำไมถึงเป็นวันที่ห้าธันวาล่ะ มีใครรู้บ้าง
วันคุณพ่อ
วันอะไรนะคะ
พูด
วันก็จะเหลือง
พูด
ฮะ
วันเกิด วันหลวง
อ่าวันเกิดในหลวงแต่ว่าไม่ใช่วันเกิดในหลวงรัชกาลที่สิบนะแต่เป็นวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่
วันเกิดของรัชกาลที่เก้า ของของรัชกาลที่เก้า
ที่เก้าที่เก้านะคะ
ตอนที่เก้าวันที่เก้า
วันที่เก้านะหรือที่เราเรียกว่าวันพระราชสมภพ
รัชกาลที่เก้าพูดใหม่
อ่ะเด็กๆพูดตามครูหวานวันพระราชสมภพ
วันค่ะ
วันพระราชสมภพ
ใช่แล้ววันพระราชสมภพก็คือเป็นวันเกิดของในหลวงถ้าเป็นวันเกิดของคนธรรมดาทั่วไปเราก็เรียกว่าวันเกิดแต่ถ้าเป็นของในหลวงเราจะเรียกว่าวันพระราชสมภพ
วันผับ
อ้าว เอ๊ะแล้วนี่นี่เด็กๆรู้จักดอกดอกนี้ไหมคะดอกสีเหลืองๆแบบนี้ ดอกสีเหลืองๆรู้จักไหมคะ
ดอกปูรักษา
อ่าดอกพุทธรักษา
เพื่อรักษา
ใช่ดอกพุทธ
รักษา
รักษาเป็นดอกไม้ประจำวันพ่อนะเด็กๆเห็นไหมมันมีดอกสีอะไรคะดูสีสิส่วนใหญ่มันเป็นสีอะไรลูก
เสียง
สีเหลืองเพราะว่าสีเหลืองนะเด็กๆเพราะว่าสีเหลืองเป็นดอกเป็นสีประจำวันพ่อด้วยนะคะ
เหลืองค่ะ
เอ๊ะไมค์ใครไมค์ใครมันเสียงดังเนาะ อ่ะโอเคเด็กๆครับไมค์บางคนมันสะท้อนเสียงนะครูอาจจะต้องขออนุญาตปิดไมค์บางคนนะลูก อ่ะอันนี้เรียกว่าดอกพุทธรักษาแต่ว่าเวลาจริงๆแล้วอ่ะในวันวันพ่อนะคะเขาจะมีดอกปลอมขายด้วยนะเด็กๆเอามาซื้อมาติดเสื้อได้ เงินก็จะเอาเข้าไปสมทบกับมูลนิธิต่างๆนะเด็กๆแต่ว่าแล้วแต่เราเราไม่อยากซื้อก็ได้แต่ว่าดอกพุทธรักษาจริงๆแล้วมีหลายสีนะแต่ว่าที่เป็นของวันพ่อต้องเป็นสีเหลืองเท่านั้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูหวานจะพาเด็กๆไปดูพระราชประวัติ พระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่เก้านะ ใครพร้อมแล้วให้ปิดไมค์ ให้เด็กๆปิดไมค์ลองปิดไมค์เอง เพราะว่าเวลาดูเสร็จแล้วเดี๋ยวครูหวานจะมีคำถามถามด้วย ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวครูหวานจะมีคำถามถามด้วยว่า เอ๊ะ เด็กๆตั้งใจฟังหรือเปล่า อ่า ทุกคนปิดไมค์แล้ว เก่งมากค่ะ เป็นนิทานนะ เรื่องชื่อว่าหนูเกิดในรัชกาลที่เก้า เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะ ระหว่างดูให้ปิดไมค์นะคะ ทุกคนจะได้ได้ยินนะ
สกายบุ๊กขอเสนอ Digital Playbook นิทานเสียงแสนสนุก เรื่อง หนูเกิดในรัชกาลที่เก้า ผู้ยิ่งใหญ่ ทำไม คนไทยถึงรักพระองค์ ตั้งแต่เกิดมาผู้ใหญ่สอนว่าทะทรงห่วงใย หนูอยากจะรู้ต้องออกไปดู พระองค์คือใคร เก็บกระเป๋าเร็วรี่ เตรียมตัวอย่างดี วันนี้ผจญภัย แผ่นดินเคยแล้ง เดี๋ยวนี้แจ่มแจ้งสวยงามสดใส อดีตดงฟินทำลายทั้งสิ้น ปลูกกะหล่ำหัวใหญ่ สตรอเบอรี่อร่อย เต็มเขาลูกน้อย หวานฉ่ำชื่นใจ เปลี่ยนแปลงขนาดนี้ ดินก็ดีดี เอ๊ะ เป็นเพราะใคร ล่องลงนาวา ทะเลกว้างนักหนา มองเห็นเรือใบ ชะเง้อคอรอลุ้น โอ้ย เรือชนทุ่นตกอกตกใจ เรือใบวนกลับ พระองค์ท่านตรัสกติกาบอกไว้ ฟ้าวเสียแล้วเรา หากใครรู้เข้า ตำหนิเอาได้ รู้ชอบในตน ซื่อสัตย์เหลือล้น มั่นคงจริงใจ น้ำหยาดจากฟ้า ทรงพระปรีชา สั่งฟ้าฝนได้ ฝนโปรยโรยริน ขจัดภัยแล้งสิ้น ด้วยทรงห่วงใย ไร่นาเขียวขจี สมบูรณ์อย่างนี้ เพราะฝีมือใคร ปลาเอ๋ยปลานิล เนื้อนุ่มหวานลิ้น มาจากแดนไกล อาหารชั้นดี โปรตีนมากมี พระราชทานให้ ทรงเลี้ยงเหมือนลูก ด้วยความพันผูก จึงละเสวยไว้ ปลานิลแสนอร่อย หนูกินบ่อยๆ รสอร่อยติดใจ ทะทรงประหยัด รีไซเคิลเด่นชัด นำกลับมาใช้ ดินสอสั้นกุด ใช้ไปให้สุด ต่อด้ามยาวช่วยได้ ยาสีฟันบุบบี้ หลอดแบนอย่างนี้ ยังเหลืออยู่ไหม ทดลองบีบดู ด้วยความอยากรู้ เย้ หนูทำได้ อยากลองประดิษฐ์ตริตรองลองคิดประดิษฐ์อะไร วางแผนไว้ก่อนงานไม่ขาดตอนสำเร็จเสร็จง่ายน้ำเสียเอ่อล้นไหลเวียนหมุนวนหาวิธีแก้ไข ทะทรงพิชิตด้วยทรงประดิษฐ์กังหันน้ำชัย คลองคูสะอาดปรีชาสามารถนานาชาติชอบใจ ทั่วโลกยกย่องพระนามเกริกก้องบิดาประดิษฐ์ไทย ราชาในนิทานเรื่องเก่าเล่าขานกล้าหาญชาญชัยทรงหน้าเกรงขามผู้คนหมอบคลานกราบการยิ่งใหญ่แต่ราชาของฉันทรงงานทุกวันทั่วแคว้นแดนไทย ถ้าทรงอ่อนโยนนอบน้อมผ่อนโอนโน้มพระวรกายเจ้าลิงทโมนลีลาผาดโผนกระโจนคล่องว่องไว แก้มย้วยแก้มยุ้ยกระพุ้งแก้มบวมตุยอมกล้วยเก็บไว้ ทะได้แนวคิดพลิกฟื้นชีวิตแก้น้ำท่วมใหญ่ โครงการแก้มลิงกักน้ำไหลวิ่งพ้นสิ้นอุทกภัย ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเก็บได้ครั้งเดียวเงินไม่พอใช้ ปัญหาท่วมท้นขัดสนยากจนทะทรงแก้ไข ให้ขยันหมั่นเพียรปลูกพืชหมุนเวียนเกษตรทฤษฎีใหม่ ไร่นาผสมผสานสร้างคนสร้างงานสำราญเริงใจ พอเพียงพอดีมั่นคงอย่างนี้ตามวิถีคนไทย ในการ์ตูนเล่มโตซูเปอร์ฮีโร่โอ้โหเก๋ไก๋คอยขจัดเรื่องวุ่นปราบเราร้ายหัวหมุนพิทักษ์โลกเอาไว้ แต่ฮีโร่ตัวจริงบารมีก้องยิ่งประจักษ์ทั่วถิ่นไกล ทรงเป็นที่รักถ้าทรงปกปักพิทักษ์ชาวไทย แว่วเสียงบรรเลงขับกล่อมบทเพลงครื้นเครงสดใส เต้นรำหมุนหมุนทำนองนุ่มๆคุ้นเคยจำได้อัจฉริยภาพเหลือล้นเพลงพระราชนิพนธ์ไพเราะจับใจ บทเพลงกล่อมโลกคลายทุกข์คลายโศกวิปโยคหมดไป เรื่องการสื่อสารถ้าทรงเชี่ยวชาญชำนาญกว่าใคร ระบบดาวเทียมเทคโนโลยีใหม่เอี่ยมก้าวล้ำนำสมัย ประกาศก้องเกียรติคุณถ้าทรงเกื้อหนุนการศึกษายุคใหม่ยิงผ่านสัญญาณทั่วทุกถิ่นฐานชนบทแดนไกล ฝนตกลงมาเกษตรก้าวหน้าปวงประชาสดใส ถ้าสร้างเขื่อนกักเป็นแหล่งพำนักพักน้ำเก็บไว้ป้องกันน้ำท่วมเป็นที่รวบรวมพันปลาแหล่งใหญ่น้ำล้านล้านลิตรพลิกคืนชีวิตพี่น้องชาวไทย เจ็ดสิบปีผันผ่านพระราชปณิธานที่ทรงตั้งไว้ ถ้าประชาชนไม่ทิ้งเราแล้ว เราจะละทิ้งประชาชนได้อย่างไร ถ้าสถิตอยู่ในใจของหนูจากนี้ตลอดไป วันเวลาหมุนผ่านบอกลูกบอกหลานเล่าขานจำไว้ เทวดาเดินดินปัดเป่าภัยสิ้นพระทรงห่วงใยหนูภาคภูมิใจเพราะหนูเกิดในรัชกาลที่เก้า
อ่ะ แป๊บหนึ่งนะเด็กๆ ครูหวานเหมือนกดแชร์ผิด อ่ะเดี๋ยวครูหวาน จะถามเด็กๆนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวครูหวานหยุดแชร์หน้าจอก่อน <gasps> อู้โอเคครูหวานอยากเห็นหน้าเด็ก เด็ก เพราะว่าครูหวานจะถามเด็กๆนะคะ อ้าว เมื่อกี้หลังจากที่เราได้ฟังนิทานไปแล้ว เด็กๆ ได้ฟังเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่แล้ว รัชกาลที่เก้าแล้ว เด็กๆ ใครใครจำได้บ้างในนิทาน เขาบอกว่าท่านทำอะไรบ้าง เก่งอะไรบ้าง ยกมือ แล้วเดี๋ยวครูหวานจะเรียกชื่อแล้วให้ตอบทีละคน อ่ะ ไกรวินครับ ไกรวินยกมือก่อน ไกรวินเปิดไมค์ลูก เปิดไมค์ ในหลวงทำอะไรบ้างคะ ไกรวิน ไกรวินตอบสิลูก เปิดไมค์แล้ว อ้าว ไกรวินยกมือแล้วตอบสิลูก หนูอย่ายกมืออย่างเดียวให้ตอบ ครูหวานงง อ่ะ
แม่
เอาไกรวินตอบครับ ไบรท์ครับ ไบรท์ ไบรท์ รัชกาลที่เก้าทำอะไรบ้างคะ เมื่อกี้ที่ฟัง
อืม
อะไรนะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราให้ให้ฟังคนอื่นตอบก่อน มีใครอยากตอบบ้างอีกยกมือ อ่ะ พัด พัดเปิดไมค์ตอบ พัด พัดก่อน พัดก่อน พัดยกมือแล้ว ว่าไงคะพัด
ฟันหลวง
อะไรนะลูก
ฟันหลวง ฟันหลวง
ฝนหลวงเก่งมาก ถูกต้อง ในหลวงนะคะ ช่วยคิดเรื่องฝนหลวงนะ ทำให้เวลาที่ชาวนาเขาปลูกนาทำเกษตรอะค่ะ ปลูกผลไม้แล้วฝนมันไม่ตกต้นไม้มันอาจจะตายได้ ท่านก็คิดฝนหลวงให้ฝนมันตกลงมาในช่วงเวลาที่ต้องการนะ แล้วอะไรอีกคะ ชยพล ชยพล
ประจนไฟ
อะไรนะลูก
ผจญภัย ประจนไฟ
ผจญภัย อ๋อ ใช่แล้ว เพราะว่าที่ที่ลำบากมากๆนะ แต่ละคน คนที่แบบว่าเขาลำบาก เดิน บางที่นะเด็กๆ รถมันไปไม่ถึงอ่ะ ต้องเดินเท้าเท่านั้น ท่านก็ไปหานะคะ มีใครอยากตอบอะไรอีกคะ อ่ะ กัจจังค่ะ กัจจัง
แก้มลิงค่ะ
อ๋อ เก่งมากค่ะ ทำแก้มลิง แก้มลิงก็คือเอาน้ำเก็บไว้ แต่ว่าไม่ใช่แก้มลิงจริงๆนะ เป็นพื้นที่ที่เหมือนแก้มลิงนะคะ มีอะไรอีกคะ ข้าวหอมค่ะ
ฝายกั้นน้ำกักเก็บน้ำค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ ทำฝายกั้นน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ย ถ้าเราไม่ทำอะไรกั้นมันก็จะไหลไปเรื่อยๆ แล้วเวลาถึงเวลาจะใช้มันก็ไม่มีให้เราใช้นะ มีอะไรอีกคะอ่ะฮัสซัน ฮัสซัน ฮัสซันเปิดไมค์
กังหันน้ำ
อ๋อ เยี่ยมมากเลยค่ะ ในหลวงคิดเรื่องของกังหันน้ำเพื่อบำบัดน้ำเสียนะคะ อ้าว มีผู้ มีผู้ มีผู้ครูหวานเห็นแล้ว
พูด
อ้าว พูดอะไรลูก
เลย
อะไรคะ
ปลูกผักบนดอย
อะไรนะ
พูดดังๆครูหวานไม่ได้ยิน
ใช่ เด็ก
อ่าพูดใหม่ พูดใหม่ <laughs>
เขินอะไรลูก เหมือนเราไม่รู้จักกัน เราเคยอยู่ด้วยกันมาปีนึงแล้วนะหมีภู
เอาพูดใหม่ เอาไม่ต้องมองกล้องอ่ะแม่ปิดกล้องให้อ่ะ
โอเคครูหวานไม่มองกล้องด้วย
อ่ะ
ครูหวาน
พูด
อ้าว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ปลูกผักบนดอยเดียงพูดได้เลย
อ๋อ ปลูกผักบนดอย ถูกต้องค่ะ ปลูกผักบนดอยนะ เพราะว่าบนดอยเนี่ยแต่ก่อนเขาปลูกยาเสพติดกันในเด็กๆ ซึ่งยาเสพติดมันก็ไม่ดี ท่านก็บอกว่าให้ปลูกผักสิ ทุกคนจะได้กินแล้วแข็งแรง แล้วก็ขายได้ราคา อาจารย์ให้คนอื่นตอบบ้างลูก เราต้องผัดกันตอบแล้วตอบคนละหนึ่งครั้งพอ มีใครอยากตอบอีกไหมคะ อ่าซุนซุนค่ะ ซุนซุน
เกษตรแนวใหม่
เกษตรแนวใหม่
อ๋อ เยี่ยมมากเลยค่ะ ท่านทำเกษตรแนวใหม่ เพราะว่าชาวนา ชาวสวนของเราอ่ะ เวลาเขาปลูก เขาปลูกเหมือนกันหมดเลยนะเด็กๆ ซึ่งพอปลูกเหมือนกันหมดเลย บางทีมันโตพร้อมกัน แล้วมันก็ตายพร้อมกันด้วย ซึ่งมันก็จะไม่มีเงินไง ท่านก็เลยบอกว่าให้ปลูกหลายๆอย่างผสมกันนะ จะได้มีเงินตลอดปีด้วยนะคะ มีใครอยากตอบอีกไหมหวานกำลังส่องอยู่ อ่ะ น้องดน น้องดน น้องดนว่าไงคะ น้องดนอยากตอบไหมลูก อยากตอบเปิดไมค์ด้วยลูก
อยู่ไหมลูก ปะการังเทียมนะ
อะไรคะ
วิ
รถยนต์เก่าๆลงทะเลให้มันเป็น
โทรศัพท์หล่น
ดังๆลูกน้องดนตอบใกล้ๆแล้วดังๆ
บะบะชนไอ
<laughs> ผจญภัยอะไรที่โดนตอบเมื่อกี้
คนไทย คนไทย
ผจญภัย โอเคผจญภัยได้แล้วลูก เพราะว่าท่านผจญภัยนะ ไปในที่ที่มันยากมากๆ ซึ่งบางที่อ่ะครูหวานก็ ไม่ไปเดี๋ยว <laughs> ครูหวานว่าครูหวานไปไม่ไหว สู้ท่านไม่ได้ มีใครอยากตอบอะไรอีกไหมคะ ไม่มีแล้วใช่ไหมอ่ะพารานีพารานีอยากตอบอะไร
รู้ไหมพอเพียง
ค่ะ ล่างดินค่ะ
อ่ะแกล้งดินโอเคเยี่ยมมากค่ะพารานีแกล้งดิน
เศรษเศรษฐกิจ รู้ไหม
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
ทำไมต้องไปแกล้งรู้ไหม
พอเพียง
อ่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงพูดใหม่พูดให้ครูหวานดังๆพูดใหม่เร็วครูหวานไม่ได้มองนี่ครูหวานไม่ได้มองพูดใหม่
อ่ะมีผู้ว่าไงลูก ครูหวานไม่มองครูหวานหันหน้า
เศรษฐก
เศรษฐกิจิพอเพียง
จ
อะไรนะ
เศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อ เศรษฐกิจพอเพียง อ่ะ นั้นเดี๋ยวครูหวานอธิบาย อธิบายแกล้งดินเนาะแกล้งดินนะเด็กๆ
มานั่งดี
ดินบางที่อะค่ะ มัน มันปลูกต้นไม้ไม่ขึ้น มันปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นนะ เราพยายามปลูกแล้วมันก็ไม่ขึ้น เพราะว่าดินมันแย่มาก ท่านก็เลยบอกว่า นั้นเราแกล้งดีกว่า แกล้งดินซะหน่อย แล้วดินมันก็จะดีขึ้น พอดินดีขึ้นเราก็จะปลูกได้นะคะ เศรษฐกิจพอเพียงก็เหมือนกันนะเด็กๆ เศรษฐกิจพอเพียงคือการใช้เงินที่พอดีกับตัวเราเองนะคะ ไม่ใช่แบบว่าใช้จนเป็นหนี้เต็มตัวอะไรอย่างนี้ มีใครอยากจะตอบอะไรอีกไหม มีไหมเอ่ย ถ้าไม่มีเดี๋ยวครูหวานจะพาไปร้องเพลงแล้ว อ่ะ ไม่มี ไม่มีใครยกมือ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปร้องเพลงเด็กๆ ชูมือขึ้นมา หนึ่งมือ เอาชูมือขึ้นมาหากล้องนะลูก อย่าเลยกล้องนะ เดี๋ยวครูหวานไม่เห็น นิ้วแรกที่เราอยากจะพาไปรู้จักนิ้วนี้ นิ้วนี้ อันนี้เรียกว่านิ้วโป้ง นิ้วโป้ง ถ้าภาษาอังกฤษเดี๋ยวในเพลงเขาจะเรียกว่า daddy finger daddy finger ก็คือนิ้วของคุณพ่อนะ อันนี้คือนิ้วของคุณพ่อ ต่อไปนิ้วที่สอง นิ้วที่สอง ภาษาไทยเราเรียกว่านิ้วอะไรคะ มีใครอยากตอบไหม เปิดไมค์เลยลูก
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า นิ้วชี้ เดี๋ยวในเพลงเขาจะเรียกว่า mommy finger
มามีฟิงเกอร์
mommy finger อ่ะ ต่อไปนิ้วที่สาม อาจจะไม่สุภาพแต่ขอโทษด้วยนะคะ มัน มันจำเป็นนะ การแยกนิ้วเป็นจำเป็นนะคะ เด็กๆ อันนี้นิ้วที่สามนะคะ เราเรียกว่านิ้วกลาง นิ้วกลางในเพลงเราจะเรียกว่า brother finger
Brother finger.
ใช่แล้ว และต่อไปนิ้วที่สี่นิ้ว
Brother finger.
โอ๊ยขวานยกไม่ขึ้น นิ้วนาง นิ้วนาง
นิ้วนาง
นิ้วนางเรียกในเพลงว่า sister finger
จะ finger ละ Sister finger.
ไม่ไม่ต้องตะโกนลูกไม่ต้องตะโกนนะ พูดดังๆพอนะคะ อย่าตะโกนนะ สุดท้ายนิ้วก้อย นิ้วก้อย นิ้วก้อยในเพลงจะเรียกว่า baby finger
Baby finger.
อ่าใช่แล้ว baby finger
Baby finger.
พร้อมหรือยัง
โอ้ทำแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครูหวานจะพาไป ฟังเพลงแล้วเราก็ทำท่าไปพร้อมๆกัน อย่าลืมนะคะ เวลาฟังเพลงปิดไมค์ก่อนนะ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งหน้าจอครูหวานกำลังจะขึ้น โอเค เอ๊ะ ทำไมหน้าจอครูหวานมันขึ้นอันนี้ล่ะ แป๊บหนึ่งนะเด็กๆครูหวานกำลังงง ทำไมหน้าจอครูหวานขึ้นแบบนี้ แป๊บหนึ่งนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูหวานกดใหม่ก่อน อ่ะ มาแล้วมาแล้ว อ่าไปที่เพลง อ่า ไปไปไปเพลงเพลงเพลง อ่ะ เพลงนี้ชื่อว่าเพลง Finger Family Song นะคะ ก็คือครอบครัวนิ้วมือนะ เดี๋ยวเด็กๆครูหวานจะให้เด็กๆฟัง แล้วก็ทำขยับนิ้ว เราวันนี้เราจะขยับนิ้วนะคะ เราไม่ลุกขึ้นนะวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวครูหวานกำลัง อ่ะ โอเค ตรงนี้จะเห็นมือครูหวานพอดี เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ
Welcome to Kids Academy.
โบกมือไปมาลูก
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, How do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
เก่งมากเลยครูหวานเห็นหลายๆคนขยับตามด้วย เดี๋ยวเราอีกรอบนึงได้ไหมคะ ได้ไหมใครได้ ใครได้พยักหน้าหน่อย ใครได้พยักหน้าหน่อย
อืม
เอาเอาเอาเปิดเปิดไมค์ทำไมคะอาร์ตอาร์ตเราจะร้องเพลง เอ้ยเราไม่ใช่ร้องเพลง เราจะเต้นตาม
กดไมค์ครับ
ค่ะ แล้วเราจะเต้นตามเพลงนะคะแต่ทำไมไม่ควรแคปหน้าจอไม่ได้
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดเพลง จะนับได้ยังไงล่ะลูก <laughs> รอก่อน รอก่อนนะคะ รอก่อนนะ
ครับ
ครูหวานกำลังเปิด มันมันไม่ไป มันไม่ไปอ่ะเด็กๆเด็กๆเมื่อกี้เห็นมือครูหวานตอนขยับใช่ไหมครูหวานจะพยายาม เพราะมัน มันไม่ไปอ่ะ หรือเปล่า ไม่ มาแล้ว อ่า อีกรอบนะคะหกพร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม
Welcome to Kids Academy.
หนึ่งสองสาม
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
ครูครับ ครูครับ
ค่ะ
พอดีว่าหนู นัดกับเพื่อน
Subscribe to our channel to stay updated on new videos. Find links to our apps in the comments below.
นัดกับเพื่อน ไว้สี่โมง หนูนัดกับเพื่อนไว้สี่โมงอะครับหนูนัดกับเพื่อนไว้สี่โมงอะครับ
หนูนัดกับเพื่อนไว้สี่โมง แต่สี่โมงเราก็นัดกันเรียนนะลูก สี่โมงเราก็นัดกันเรียนนะลูก
ครับ
อ่ะ เด็กๆค่ะ ตอนนี้ เดี๋ยววันนี้ วันนี้ วันนี้ได้เวลาที่เราจะไปไปกันแล้วนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ อย่าลืมใบงานนะ พรุ่งนี้เอาใบงานมาด้วยนะคะ
โอเคครับ
โอเค
โอเคครับ
แล้วถ้าใคร แล้วถ้าใคร ถ้าใคร ถ้าใครไปซ้อมร้องเพลง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาร้องเพลงอีกรอบนึงนะ ว่าใครจะยังจำท่าจำเนื้อเพลง
ครับ
หรือใครเก่งมากขนาดที่จะร้องเพลงได้เลย อู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราครูหวานจะไม่ลองเปิด YouTube แล้ว พรุ่งนี้เราจะลองร้องด้วยกันเลย ดีไหมคะ อ่า ดีแบบนี้ ฉะนั้นวันนี้ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายได้ครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดี
ดัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ๆพูดด้วยพูด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดดังสวัสดีครับ
ไหว้สวยๆกว่าปาน
ๆหนึ่ง สอง
สวัสดีค่ะข้าวหอมสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะหนูดี
ดูสวัสดีครับก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดี
บ๊ายบายนะค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนแล้ว
ะ
พูด
เอาเข่าลงรูปเอาเข่าลงนั่งดีสิ
ใช่ใช่
บ๊ายบายวันบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ